สวัสดีครับ พอดีเพิ่งซื้อแบตเตอรี่ ตัวใหม่มานะครับ ก็เลยจะมาทำการ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าพอซื้อมาใหม่แล้วจะต้องมีการ เตรียมแบตเตอรี่ให้พร้อมใช้งานก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นแบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ เอฟ บี นะครับ อันนี้ตัวนี้ผมเอาไว้ใส่รถ ซี บี สี่ร้อย โฟร์ เอ็น ซี สามสิบหก นะครับ พอดีแบตเสื่อม ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการเตรียม แบตเตอรี่กันเลยนะครับ ในแพ็กเกจนะครับจะมีคู่มือ มาให้เรา ดูก่อนนะครับว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเป็นยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะ เริ่มทำการ เตรียมแบต กันไปเลยนะครับ อันดับแรกก็ ทำการ จะแกะตัวนี้ก่อนหรือว่าจะเปิดตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวเรามา แกะซีลตัวนี้ก่อนนะครับ แกะซีลออกแล้วนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบนี้จะมี จะเป็นเหมือน เป็นรูแล้วก็มี เฉียงเฉียงนะครับ รูเฉียงเฉียงเพื่อที่จะ เอาไว้แทงตัวขวดนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเปิด ตัวนี้นะครับ ก็แค่ดึง งัดขึ้นมาเฉยๆนะครับ ค่อยๆเปิดขึ้นมานะครับ ฝาตัวนี้เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้ ทำการปิด ช่องนี้นะครับ ตรงนี้จะมี มันจะมีฟอยล์มาให้เรียบร้อยอยู่แล้วครับ ไม่ไม่ต้องแกะ ฟอยล์หรือว่าอะไรนะครับ ก็ให้ทำการ คว่ำนะครับ แล้วก็วางไปเลยครับ วางให้ตรงช่องนะครับ แล้วก็ กดลงไปได้เลยนะครับ ตรงช่องแล้วก็ กดลงไปเลยนะครับ กดแล้วก็ รอให้น้ำยามันลงนะครับ น้ำยามันก็จะ ค่อยๆลงไปนะครับ ในคู่มือจะบอกว่าประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ แต่ว่าเราดูแล้ว ถ้าน้ำยามันหมด เราก็สามารถยกออกได้นะครับ ตรงนี้ให้สังเกต ระดับ น้ำยานะครับ มันจะค่อยๆลงนะครับ ตอนนี้ก็ทำการรอให้น้ำยามันลงจนหมดก่อนนะครับ ตอนนี้ผมสังเกตดูแล้วน้ำยาลงหมดแล้วนะครับ เราก็ ก่อนจะดึงออกนะครับ ก็ พยายาม เคาะๆหน่อยนะครับ เคาะๆให้มัน ที่มันค้างอยู่ใน กระป๋องนะครับ ให้มันลงให้หมดนะครับ โอเคครับ รอ สักพักนะครับ แล้วก็ค่อยดึงออกนะครับ โอเคครับ เราจะทำการ ยกกระป๋องนี้ออกแล้วนะครับ อาจจะแน่นนิดนึงนะครับ ก็ค่อยๆดึงออกมานะครับ โอเคครับ เรียบร้อย ตอนนี้ ยังไม่ต้องปิดฝานะครับ มีคนแนะนำว่าให้ทำการ ทิ้งไว้ ประมาณ ยี่สิบ นาทีหรือว่า สามสิบ นาทีนะครับ เพื่อให้ น้ำยานะครับทำปฏิกิริยา กับแผ่น เพจข้างในนะครับ ซึ่งมันจะทำการคาย สารเคมีอะไรต่างๆนะครับ ออกมา เป็นแก๊สเป็นอะไรเงี้ยครับ เราก็ทำการ รอก่อน ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ แล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาปิดฝาตัวนี้นะครับ ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะครับ โอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็ รอจนประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาทำการ ปิดฝาตัวนี้กันนะครับ ก็ใส่ไม่ยากนะครับ ดูให้ตรง ช่องตรงรูก็ทำการ กดลงไปนะครับ ค่อยๆกดครับ จะฟิตมากเลยนะครับ ก็ พยายามกดให้แน่นนะครับ โอเคครับ เท่านี้ก็ เป็นการเสร็จขั้นตอน การเตรียม battery นะครับ ลูกใหม่ ก็เดี๋ยว มันจะแถมตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ ก็ทำการใส่ตรงขั้วนี้นะครับ ก็สามารถนำ battery ไปต่อไปเปลี่ยนได้เลยนะครับ ตอนนี้ ครับ วันนี้ก็มีมาแนะนำ สาระดีๆนะครับ สำหรับคนที่ ซื้อ battery ลูกใหม่มาเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ